อย่าห่วงว่าฉันจะเป็นจะตายห่างกันไว้ยิ่งไกลก็ยิ่งดีอย่างวันนั้น
ทิชา แกรอฉันนานไหม
ไม่น่าหรอกว่าแต่แกนัดฉันมาทำไมเนี่ย
ก็คือว่าฉันมีเรื่องให้แก ช่วยหน่อย คือจำร้านเสื้อของฉันได้ปะ ฉันเปิดไว้แล้วทีเนี้ยฉันต้องไปธุระสองสามวันน่ะ ไปเชียงใหม่ ไปหาแม่แก
คือ จะให้ฉันเฝ้าร้านใช่ไหม
อืม ใช่
ฉันไม่ว่างอะ
คนโสดอย่างแก ทำไมไม่ว่าง นะนะนะทิชานะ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 
เออเออเออเดี๋ยวฉันเฝ้าให้ สองวันนะ
ขอบคุณมากนะทิชา
ตลอดอะ
แกอยากกินอะไรวันเนี้ย ฉันเลี้ยงน้องคะ
เป็ดปักกิ่งได้ไหม
ร้านนี้มีเหรอแก
เออน้องคนขายครับ ช่วยเลือกได้ไหมครับว่าไอ้สองตัวนี้ตัวไหนเหมาะกับผมมากกว่ากันนะครับ
เออ มีอะไรติดหน้าฉันหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าครับ ขอโทษครับ จะ ผมรู้สึกคุ้นหน้าคุณมาก เหมือนเราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า นึกออกแล้วครับ วันที่ร้านอาหารนะครับ วันนี้เกิดเรื่องแล้วคุณโดนจับ เป็นตัวประกันนะ
อ๋อ คุณนี่เอง คุณเป็นตำรวจเหรอคะ
ครับ
คือ วันนั้นฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เออ <laughs> มาฉันช่วยเลยค่ะ ฉันว่าตัวนี้ดีกว่า ว่าแต่เพื่อนคุณล่ะคะ
คือเขา เขา
คุณกระเป๋าฉันอะ
หยุดนะพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกให้หยุดเฮ้ยหยุด ไวชะมัด ได้ของมาแล้วครับนี่กระเป๋าคุณฮะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เจอคุณทีไรมีแต่เรื่องทุกทีเลยอะ
อ้าว ขอโทษครับ
<laughs> ฉันล้อเล่นนะคะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
แป๊บนึงนะ
อ่ะคุณ
คือฉันว่าเสื้อตัวเนี้ยมันก็เหมาะกับคุณดีอ่ะฉันให้นะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจ่ายเงินดีกว่า
ร้านเพื่อนฉันเองเอาไปเถอะ เดี๋ยวฉันค่อยไปหาเขาเพื่อนเอา
เอางั้นนะครับ
ค่ะ
งั้นก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันครับ เออคุณครับ หวังว่าเจอกันคราวหน้า คงไม่เกิดเรื่องอะไรแล้วนะครับ
ถึงเกิดเรื่องก็ไม่เป็นไรนี่คะ คุณก็ช่วยฉันมาได้ตั้งสองครั้งแล้วอะ ใช่ไหมคะคุณตำรวจ
ครับ
จำไว้ได้หนุ่ม อยู่ในคุกเนี่ย มันไม่มีกฎ เก็บเอาไว้ เผื่อวันข้างหน้าจะต้องใช้
มีอะไรวะ
พี่แทงผมเลย เพราะถ้าพี่ไม่แทง ผมอาจจะต้องแทงพี่
มังกรแดงอ่ะ ยังมีที่ว่างสำหรับเองสองคน เองก็ตัดสินใจเอาเองแล้วกัน ว่าจะมาอยู่กับข้า หรืออยากจะตามไปอยู่กับลูกพี่ของเอง
นิ่ง เฮ้ยอย่าตายไอ้เร็วดิเฮ้ย เร็วรีบเก็บเร็ว เร็ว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 ไป ไป ออกไป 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 ออกไป
เมธา คุณว่าเขาจะยิงไหม
สถานการณ์จริงๆอ่ะ ไม่สมควรยิงครับ แต่ผมว่าเขายิง
ไปวางปืนลงไปวางปืนออกไป
นี่ตำรวจนะคุณถูกจับนะ
เอ้ยเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ วางปืนลงเดี๋ยวนี้มีตัวประกันนะเนี่ย วางปืนลง ไม่วางใช่ไหมเดี๋ยวยิงตัวประกันนับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ
โอเค
จะวางไหม นั่นแหละ ถ้าเกิดเป็นสถานการณ์จริงนะ กระสุนจริงนะ เราตายไปแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ครับ คราวหน้าลองใหม่นะ
ตะวันฉาย เดี๋ยวคุณมาหาผมด้วย
อย่าห่วงว่าฉันจะเป็นจะตาย